อ่าแล้วผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ มาพบกับ HelloRiki ครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม Green Hell นะฮะแล้วก็มีวันนี้ผมอยู่กับน้องเอิร์ธแล้วก็ซีโร่น้องโอมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงเอ้ยอย่าเพิ่งเสียบกันเองเนี่ย
เจนค่ะ
<laughs>
เจน
หนูชื่อเจนมากาโบมากานุ่น
นุ่นค่ะ
เดี๋ยวเสียงกระเต่าจังฮะ
โทษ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 
<laughs> อ่าใน part นี้นะ เราจะมาบอกความลับของเกม Green Hell นะฮะว่าเราสามารถสร้างบ้านโดยไม่มี limit ในการทำนะการเรามีง่ายๆมากเลยเดี๋ยวเราจะให้เอิร์ธพาไปไปน้องเอิร์ธ
เราต้องย่องไปนะครับ
ต้องย่องไป
มันลับมากมันลับมาก
ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
กลัว เอาถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว เดี๋ยวนี้เราจะสร้างเขาเรียกว่า limit หรือ bug ของเกมนั่นเอง เทคนิคการทำ bug ของเกมนะฮะ จริงๆมันก็ไม่ไม่ควรทำหรอกแต่ว่าเราอนุรักษ์ป่าไม้เราไม่อยากตัดไม้เพิ่มนะเพราะว่าป่าไม้มันเริ่มน้อยลงแล้วในปัจจุบัน เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะน้องเอิร์ธเอาไหนก่อนดี
กิ่งไม้เล็กก่อนเลยฮะ
อ่ากิ่งไม้เล็ก เราจะเพิ่มจำนวนของกิ่งไม้เล็กให้มากกว่าห้าสิบอันที่เรามีอยู่ตอนนี้นะอ่ะ จัดการเริ่ม
ไม่เอาเปลี่ยนละ
อะอะไรวะ
กิ่งไม้ยาวก่อน
อ่ะกิ่งไม้ยาวก่อน
<laughs>
กิ่งไม้ยาวเป็นของที่เป็นกิ่งไม้ที่หายากนะ
ที่สุด
ซึ่ง ซึ่งในหนึ่งต้นไม้มันจะได้ประมาณสองอัน
ใช
เนาะ
่
สองอัน
หนึ่งถึงสองอันเองอ่ะโอเค
หายากมาก
กติกาการทำนะเราต้องสร้างที่เก็บกิ่งไม้ยาวให้ได้อย่างนี้ก่อนแล้วก็ใส่ให้เต็มนะ
ใช่ครับ
ใส่เต็มแล้วทำยังไงต่อ
ทุบทิ้งครับผมทุบมันเลยทุบมันทุบมันแล้วก็ทุบมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวทุบกิ่งไม้ไม่ได้ทุบมัน
ไม่แตก อ๋อนี่ครับ
นี่โอ้โหกระจายกระจาย มาต่อไปเราจะมาเรียงให้ดูนะว่าเราจะได้จำนวนมากกว่าที่เราใส่เอาไว้ตอนแรกหรือเปล่านะตอนแรกมันยี่สิบเอ็ดอันนะ อ่ะ
ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่ะอ่ะ
นี่ละ
แถมให้เขาอีกอะ
<laughs> อ่ะใส่ใส่
นี่เราใช้สร้างก็ยี่ยี่สี่อันแล้วเราใช้สร้างก็สี่อันแล้ว
อ่ะ ใช้สร้างสี่อันเก็บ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 
เก็บเก็บ
รอบหนึ่งมันจะได้ห้าอัน
เต็มแล้วนะ
เต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้ว
เต็มแล้วนะไม้ยังเหลือ เอาสร้างอีกสร้างอีก
มาสร้างแล้ว
เอาเชือกมัดหน่อยเอาไว้
เอาเอาเอา เอาแล้วใส่ใส่
ใครก่อนละใครก่อนละ
อ่ะ นี่แค่กิ่งไม้ยาวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
ฮะ
พี่เดี๋ยวก่อน
เอาบั๊กที่สองเกิดขึ้นแล้วเหรอ
ใช่
ตอนนี้ไม่ทันไรบั๊กที่สองก็เกิดขึ้นแล้วของเกมนั่นก็คือกิ่งไม้ติดมือ อ่า หน้าที่พี่แล้วสินะ
ใช่
อ่าคืออ่าเดี๋ยวก่อนบอกก่อนนะ ตอนนี้คือกิ่งไม้เนี่ย มันเราได้เกินมาแล้วนะสองกองนะฮะ แล้วก็ยังมีเศษกิ่งไม้ที่เหลืออยู่ตรงนี้อีก น่าจะได้ประมาณสามกองนะ จากหนึ่งกลายเป็นสาม แล้วก็อีกบั๊กหนึ่งของเกม นั่นก็คือกิ่งไม้ติดมือ อ่า เดี๋ยวผมจะสร้างอันนี้ให้ดูนะ ความหมายของกิ่งไม้ติดมือคืออะไร อ่า ที่ใส่เก็บกิ่งไม้อยู่ไหนวะ กิ่งไม้ยาว โอเค ใครติดทั้งคู่เลยเหรอ
ไม่ไม่โอมโอม
อ่า โอม อ่า เทคนิคของกิ่งไม้ติดมือนะฮะ เราจะใส่ได้เรื่อยๆจนไม่มีจำกัดนั่นเอง เห็นไหม เต็มเรียบร้อยฮะ อันนี้คืออีกเทคนิคหรือบั๊กของเกมนั่นเอง การทำบั๊กอันนี้มันจะทำยากนิดนึงนะสำหรับกิ่งไม้ติดมือ ซึ่งมันเป็นการใส่ของกับเพื่อน เวลายัดเนี่ยพร้อมกันนั่นเองนะ มันจะเป็นกิ่งไม้ติดมือ ก็สามารถสร้างได้ไม่จำกัดเลย บั๊กนี้ก็ทำยากนิดนึงนะ นี่เห็นไหม
แต่เวลาเราเสร็จปุ๊บเราก็ต้องออกเข้าเกมใหม่
อ่า อย่างเดียวเลย ออกเข้าใหม่ อ่า เห็นไหม น้องโอมใส่ได้ไม่ยั้งเลยทีเดียว ไปใส่ที่บ้านไหม ที่บ้านเต็มหมดแล้วมั้งน่ะ
ที่บ้านเต็มหมดแล้ว
โอเค งั้นถือเก็บไว้งั้นแหละ
นี่ไงที่เราเอามานี่ไงที่เราเอามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เรามาสร้างเนี่ยตรงเนี้ยยังไม่เต็มเลย
อ๋อ อ่า มาเก็บตรงนี้ มาเก็บตรงนี้ให้เต็ม นี่กิ่งไม้ยาวติดมือนะ โอ้โห ดูดีเป็นสต็อกเลยอะ ให้ตายเถิด เอาใส่ให้เต็ม ใส่ให้เต็ม <laughs> อ่ะ เต็มแล้วยืนอยู่เฉยๆ ก็เป็นแบบนี้ประเภทเดียวกันทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้เล็ก หรือกิ่งไม้หรือซุง อ่ะ ทำได้หมดเลย มันจะคูณสามเข้าไป
ไปกิ่งไม้ธรรมดา
อ่ะ อ่ะ ทำลายกันทุกคนเลย อ่ะ นี่เห็นไหม มันพูนขึ้นมา โอ้โห เยอะ เยอะจริง เยอะจริง กิ่งไม้เล็ก กิ่งไม้เล็ก
อ่า
โอ้โห พูน พูน
ซุงซุงซุงต่อซุง
ซุงซุง ซุง เอามา มาช่วยกันทุบ มาช่วยกันทุบ มา มาลุมกันทุบเลย
อ่า ไม้ติดมือ
<laughs> ไม้ติดมือ โอ้ย ซุง ซุงกระเด็น นี่แหละ อันนี้เป็นทริคสำหรับ Green Hell ทั้งสองทริคนะ ใครที่ อยากเล่นแนวสร้างบ้านในป่าเมซอน ก็มาลองทำดูนะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เอาไม้ออกจากมือไป
น้องโอมต้องออก ออกเข้าไหม
เออไปออกเข้าใหม่ไปติดต่อ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.